อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟนะคะ แปด bahtz นะคะ อยู่กันในเกม CookieRunKingdom ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่านะคะเป็นวันที่จัด tier list เนาะซึ่งเซฟไม่ได้จัดไปประมาณ สอง อัปเดตด้วยกันนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าอัปเดตนี้เนี่ยนะคะ หรือใน patch นี้ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ ตัวไหนที่ควรนะคะอ่าปั้นเนาะหรือปั้นแล้วคุ้มสำหรับอันนี้นะคะ ก็จะเป็นในโหมดของ พี วี อี โหมดนะคะ หรือการลงด่านนั่นเองนะคะ ทั้งนี้เนี่ยอาจจะรวมในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ด้วยนะคะ ทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะติดนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องที่เป็นบิสกิตกันนะคะเอาไม่ใช่บิสกิตสิบิสยีสกันนะคะ แล้วก็ต้องการวัตถุดิบเพื่อมาทำเอาบิสเอาบิสกิตเนาะมาทำนะคะ หรือทำการฟาร์มต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีตัวไหนนะคะ ที่ติดโผกันบ้างนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ หรือเพื่อนๆเนี่ยจะลองจัด tier list ดูก็ได้เซฟจะแปะลิงก์ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ก็จะเห็นนะว่า tier เอส เอส เนี่ยนะคะ เป็นตัวที่เซฟเนี่ยน่าจะทำไกด์บ่อยนะคะ แล้วก็ใช้ค่อนข้างบ่อยมากๆเลย อันดับหนึ่งนะคะที่เซฟยกให้เลยเนาะก็คือเฟสตูชิเน่ค่ะ เป็นตัวแท้งหนึ่งนะคะที่เซฟรู้สึกว่ามีความอึดถึกมาก ซึ่งมันจะตีคู่มากับตัวของคิมสันคอลอน ซึ่งมันจะดีกันคนละแบบนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ยืนอึดมากๆเลยเนี่ยรู้สึกว่าให้เฟสตูชิเน่เนาะเป็นลดความเสียหายลดสำหรับการลงด่านเช่น เราจะต้องยืนทนมอนนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมอนมันไม่ได้ตีตัวด้านหลัง แต่มันตีแค่ตัวหน้าตัวเดียว แล้วเฟตูชิเน่เนี่ยเอาอยู่นะทุกคนนะคะ รู้สึกว่าของเซฟตอนที่เซฟใช้เนี่ยดาวไม่ได้สูงมากนะคะ แต่สามารถยืนทนมอนได้ซึ่งนะคะในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์นะคะในระดับ master นะคะที่เซฟไปลองลงดูเกือบจบพอดีนะคะเดี๋ยวเซฟมาแชร์ทีมให้ทุกคนได้ดูกันเนาะวันนั้นที่เซฟไลฟ์ไปล่าสุดนะคะ น่าจะเย็นวันศุกร์สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้มันจะมี part ที่เซฟลงในส่วนของ ศึกแห่งผู้พิทักษ์โหมด master เกือบจบ wave สุดท้าย เอ๊ะ อีก สี่ wave สุดท้ายเกือบจบนะคะ ซึ่งเฟตูชิเน่สามารถยืนได้เอาอยู่มากๆเลยนะคะ เซฟเลยรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็คือแบบว่าอาจจะเล่นยากนะคะ คือเป็นตัวเดียวที่เซฟรู้สึกว่าเล่นได้แต่ด่านแรกๆยันด่านสุดท้ายเลยก็ได้ ยกเว้นบางด่านที่มันสั่งตายนะคะ ซึ่งอ้าวถ้ามันสั่งตายตัวหน้าเฟตูชิเน่มีอมตะนะคะ แบบติดติ่งนะทุกคนสามารถเอามาใช้ได้นะคะ เป็นตัวนึงที่ดีมากๆ แล้วมันฮิวตัวเองด้วยตรงเนี้ย ถือว่าเป็นอะไรที่มันดีมากๆ เวลาเพื่อนฮิวไม่ทัน มันใช้ skill ปุ๊บมันฮิวตัวเองนะคะ ตัวของเฟตูชิเน่ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับการใช้งาน ต่อมาค่ะนะคะในส่วนของโกชีตนะคะโกชีตนะคะเป็นตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันเซฟรู้สึกว่า damage ค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ทำ damage หมู่ได้ดีมากๆ ซึ่งมันสามารถติดตายเกิดได้หนึ่งรอบนะคะ ที่มันจะเป็นสถานะโลง แต่ตัวสถานะโลงเนี่ยต้องห้ามโดนตีจนตายนะทุกคนไม่งั้นเนี่ยตายคาโลงได้เลยสำหรับตัวของโกชีตนะคะ ส่วนใหญ่เซฟจะใช้เป็นลดความเสียหาย cool time โจมตีคือคือผสมกันหมดเลยนะคะ แต่อยู่ที่ว่าด่านนั้นเนี่ยต้องการ damage แรงหรือเปล่า ต้องการ skill หมู่แบบไวๆไหมถ้า skill หมู่ไวๆก็ cool time แต่ว่าถ้าเกิดต้องการความอึดนะคะแบบ damage แรงแหละแต่ว่าอยากได้ความอึดนะคะ จะใส่เป็นส่วนของลดความเสียหายล้วนไปนะคะสำหรับโกชีต ต่อมาค่ะแคมเมเร่นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเอามาลงด่านด้วยซ้ำอ่าแต่พอเราทำตีบอสกิลลง arena แล้วบางด่านเนี่ยเราพาไปลงด่านนะคะ ทุกคนสามารถใช้งานได้ดีอีกนะคะ แล้วพอเราทำบิสกิตเสริมน้องเข้าไปนะคะ กลายเป็นว่าดีขึ้นมาทันทีเลยทุกคนนะคะ แล้วเป็นตัวหนึ่งที่เซฟรู้สึกว่าปั้นมาใช้ได้ทุกโหมดจริงๆนะคะ ใช้ทุกโหมดจริงๆสำหรับตัวของแคมเร่นะคะอ่าตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ตีบอสกิลแต่ใช้ทุกโหมด arena ลงด่าน arena ลงด่านนะคะอยู่เป็นบอสกิลส่วนแคมเร่นี่คือน่าจะเอาจริงเป็นโนหนึ่งได้เลยนะ เพราะว่ามันไปทุกโหมดจริงๆทุกคนบอสกิลก็ไปนะคะผู้พิทักษ์เข้ามา arena ไม่พลาดลงด่านก็ไปอีกนะคะทุกคนตรงนี้เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยปั้นตัวของแคมเร่ไว้ ยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งดีค่ะ เพราะว่ามันสามารถช่วยเสริมต่างๆนะคะ ในการทำ damage ได้ดีมากๆ คืออ่ะมีเพื่อนช่วยแบบ ฮิวให้เนาะแล้วก็แคมเร่ก็ตีรัวๆไปเลยนะคะ แล้ว cooldown skill ไม่ได้นานมากนะคะ แถม skill ของเขาเวลาใช้ทีนึงเนี่ยค่อนข้างโอ้โหแรงมากๆเลย ตีพวกบอสด่านได้ดีมากๆนะคะสำหรับแคมเร่เนาะ ต่อมาค่ะนะคะอ๋อลืมบอกท็อปปิ้งไปนะคะแคมเร่นะคะเป็นตัวหนึ่งที่อ่าตอนเราเซฟใช้เซฟใช้เป็นอ่าหนึ่งลดความเสียหายลดออฟลอง ความเร็วโจมตีและ ลดความเสียหายนะคะ แต่ถ้าตีบอสกิลก็จะเป็นโจมตีผสม cri นะคะ ออฟลองความเร็วโจมตีนะคะ แล้วก็ไปแบบพวกออฟลองพลังโจมตีหรือ cri ไปเลยนะคะ เซฟทำไกด์ไว้ให้แล้วสำหรับตัวของแคมเร่นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะทุกคน ต่อมาค่ะคิมสันคอลอนนะคะ ก็เป็นแท้งตัวหนึ่งค่ะที่ดีมากๆ แต่ว่าเขาจะมีข้อเสียที่ว่า อ่าเขาจะต้องยืนตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถไปยืนคู่กับเฟตูชิเน่ได้ถึงแม้ว่าจะดีทั้งคู่อ่ากลายเป็นว่าคิมสันคอลอนเนี่ยนะคะ ใส่เป็นลดความเสียหายหรือว่าถ้าเป็นลงด่านเนาะ arena ก็เดี๋ยวเราไปพูดกัน part arena อีกทีหนึ่ง คิมสันคอลอนนะคะ เป็นตัวที่ buff ให้กับทีมได้ดีมากๆ ก็คือทั้งทีมจะได้ลดความเสียหาย ซึ่งสามารถยืนได้อึดมากๆ แต่ว่าความที่คิมสันคอลอนนะคะ เป็นตัวอึดใช่ไหมแต่ไม่ได้อึดมากเท่าเฟตูชิเน่ที่มันสามารถ heal ตัวเองได้นะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถตายได้ง่ายกว่าตัวของเฟตูชิเน่มันไม่มีติดอมตะสุดท้ายด้วยนะคะ ที่จริงเฟตูชิเน่นี่ควรอยู่ super epic ด้วยซ้ำนะคะ คือดีมากๆทำให้คิมสันคอลอนเนี่ยนะคะมีโอกาสตายได้ค่อนข้างสูง อาจจะอาศัยนะคะใช้น้องเนี่ยในตอนที่เวลาเราเจอทีมที่มันตีพวกตัว damage แรงแล้วมันไม่สนตัวหน้าสักเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้คิมสันคอลอนเพื่อ buff นะคะให้กับตัว damage หรือทีมของเราเนี่ยที่จะมีความถึกขึ้น ตรงนี้เหมาะมากๆ โอเคค่ะ ต่อกันมาของคิมสันคอลอนนะคะเมื่อกี้เนี่ยยังพูดไม่จบเลยนะคะ เพราะว่าบางอันเนี่ยเหมือนพุ่งนึกได้เช่นการที่เขายืนตรงนี้เนี่ยสามารถนะคะ buff ให้กับตัวที่เป็น damage ธาตุน้ำหรือมันสามารถใช้คู่กับทีมธาตุน้ำได้ ลืมบอกไปเนาะอีกอันหนึ่งก็คืออ่าเหมือนเฟตูชิเน่โกชิก็จะเป็นธาตุดินนะคะอ่าแคมเร่เป็นธาตุแสงอ่าคิมสันคอลอนเป็นธาตุน้ำนะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ได้ดีเหมือนกันอีกหนึ่งตัวนะคะ หรือจะไปใช้ arena ก็ได้เช่นกันจ้านะคะ ต่อมาตัว heal ค่ะ ตัวของพาเฟ่พาใจนะคะพาเฟ่เนี่ยนะคะเป็นตัวหนึ่งที่ heal แรงนะคะแต่มีในส่วนของลด debuff ด้วยซึ่งค่อนข้างดีเวลาเราลงด่านมืดนะคะเพราะมันจะมี debuff มหาศาลจริงๆนะคะอ่าอีกเงื่อนไขหนึ่งค่ะทำ candy พิเศษด้วยนะคะสำหรับตัวของพาเฟ่ทั้งพาเฟ่และชูครีมเลยพาเฟ่ถ้าทำ candy พิเศษมานะคะมันจะ heal แล้วก็เปิดใช้งานตัว candy พิเศษเนาะมันจะมี heal ถ้าเกิด heal เกินเลือดที่มีอยู่ มันจะติดโล่พลังชีวิตด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ ส่วนใหญ่เซฟจะใช้เป็น cool time ล้วนออฟลองลดความเสียหายบวก cool time ผสมกันค่ะนะคะ ตัวของพาเฟ่มีติดไว้จะดีมากๆ เพราะว่ามันลด debuff เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเซฟรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันดีมากๆนะคะ บอกแล้วว่าเวลาเจอด่านไหนที่เป็นแบบพวก debuff เยอะๆเนี่ยนะคะ ตัวพาเฟ่ถือว่าพอช่วยเหลือได้ประมาณนึงเลยทำให้เราเนี่ยตายช้าลงนะคะ หรือ debuff ที่เจอเนี่ยจะลดลงนะคะไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต่อมาค่ะสำหรับตัวของชูครีมนะคะ ชูครีมเนาะเป็นตัวที่ heal แรงนะคะท็อปปิ้งจะไม่เหมือนชาวบ้านเพราะใส่เป็น cri ล้วนหรือ cri ผสมโจมตี ตัวชูครีมนะคะทำ candy วิเศษมาด้วยนะคะ candy วิเศษเนี่ยบวกสิบขึ้นไปทุกตัวเลยนะคะทำบวกสิบขึ้นไปก่อนเป็น standard นะคะเป็นพื้นฐานไปก่อนแล้วก็ค่อยไปทำเพิ่มสำหรับตัวที่เราใช้งานบ่อยๆตัวของชูครีมนะคะจะ heal ค่อนข้างเต็มหลอดเวลาน้องติด cri ซึ่งทุกครั้ง heal ติด cri ตลอดเลยค่ะถ้าเรามี cri ที่มากพอนะคะสำหรับตัวของชูครีมแต่ว่านะคะข้อเสียคือ cool time skill แอบช้านิดหนึ่งอาจจะต้องอาศัยบิสกิต cool time เนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะคะตัวของน้องด้วยแล้วก็น้องเนี่ยจะต้องมี off ลองลดความเสียหายด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโดนอ่าเขาเรียกไง damage จุกๆด้านหลังเนี่ยน้องตายไวนะคะทุกคนอ่านะคะยังไงก็ต้องมีช่วยเสริมด้วยแต่บอกเลยว่าเรื่อง heal เต็มหลอดเนี่ย heal ได้แรงจริงๆนะคะเทียบกับตัวอื่นๆที่แบบอาจจะต้อง heal เรื่อยๆมันโดนลดการ heal heal เรื่อยๆนะแบบ heal แบบน้อยมากอะไรเงี้ยแต่ของชูคิมเนี่ยมัน heal ทีเหมือนมันมันน่าจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ cri หรือเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างหนึ่งเซฟลืมไปแล้วเนาะแต่ว่ามัน heal ทีบางทีเต็มหลอดเลยนะคะใช้ได้ดีมากๆด่านมืดด่านอื่นๆคือดีงามมากๆเลย buff cri ให้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น tier เอส เอส บวกที่เซฟแนะนำมากๆและอย่างหนึ่งค่ะชูครีมนะคะสามารถนะคะหาจากบ้านกิวได้เนาะทุกคนของฟรีด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะไปสุ่มกิวกันนะทุกคนอย่าลืมเข้ากิวกันด้วยนะเข้ากิวเนี่ยมันได้รับ buff ต่างๆเยอะมากเลยนะทุกคนอย่าลืมนะคะต่อมาค่ะมาดูในส่วนของ tier เอส เอส กันเลยนะคะโอเคค่ะต่อมาเลยนะคะสำหรับตัวที่เซฟรู้สึกว่านะคะเอ่อค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจนะคะแล้วก็ช่วยในการลงหนามได้แบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คืออ่ะสองตัวนี้ก่อน Special นะคะ Snapdragon เป็นตัวหนึ่งที่มันดีอยู่แล้วอ่านตรงนี้นะคะเราใช้ในเกือบทุกโหมดจริงๆอีกหนึ่งตัวเลยที่รู้สึกว่าใช้ได้คุ้มค่าแต่ทำไมถึงไม่ได้เอาไปนะคะในส่วนของ tier เอส เอส บวกเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเราอยากให้มัน heal ได้แรงกว่านี้บางครั้งเราต้องการตัว heal เนาะซึ่งจะเอาน้องมาใส่ในสล็อตเนี่ยต้องใส่ในเงื่อนไขที่ว่าตัวสุดท้ายโดน damage หรือต้องการลด debuff stun นะคะแต่ว่าเรื่องการ heal แรงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะคะมันต้องอาศัยตัว heal ค่อนข้างแบบแรงประมาณนึงเลยเนาะเซฟก็เลยรู้สึกว่าน้องจะใช้ได้เกือบทุกด่านจริงๆค่ะแต่ว่าบางด่านที่ต้องการ heal มากๆจะไม่ได้ใช้น้องเลยมาในส่วนของเยตินะคะน้องเยติของเรานะคะเซฟรู้สึกว่าช่วยแทงดีมากนะคะเวลาใช้ skill แล้วโดดไปแทงเนี่ยคือมันดีเลยนะคะแต่พอมันไม่ได้แทงปุ๊บมันก็กลับมาเนาะมันก็จะเหมือนเป็นตัวหนึ่งที่คอย heal เพื่อนและ buff ห่างๆนะคะ heal แรงไหมไม่ได้แรงมากเหมือนกันนะคะทั้งสองตัวนี้เนี่ยถือว่าคุณสมบัติทุกอย่างมันดีมากๆแต่เรื่อง heal ไม่ได้ heal แรงขนาดนั้นบางทีเราอาจจะต้องการน้องๆมาใน role ของการ heal ซึ่งมันจะช่วยตรงนี้ไม่ได้นะคะก็เลยอาจจะลดคะแนนน้องลงมานิดนึงนะคะสำหรับสองตัวนี้เนาะซึ่งสองตัวนี้นะคะใช้เป็น cool time ล้วน off ลอง cool time ไปเลยทุกคนเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยตัวของน้องไม่โดน damage ใดๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ตายด้วยเนาะแล้วตอนนั้นนะคะใช้เป็น cool time เน้นจ่าย skill ไวๆหรือแบบ cool time skill ไวๆไปเลยนะคะสำหรับสองตัวนี้ เซลิลี่นะคะเซลิลี่เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าทำ damage หมู่หมู่ได้ค่อนข้างโอเค ลงในส่วนของบิสยีสนะคะถือว่าเป็น key หลักเลยในการลงเนาะแล้วก็ตัวของเขานะคะสามารถมีการ heal ได้อีกด้วย ซึ่งตัวเขาเนี่ยเงื่อนไขการ heal มันจะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ เช่นเราจะต้องติด stack เซฟอ่าเดี๋ยวเซฟนะนึกก่อน เหมือนจะต้องติด stack ยี่สิบเอ็ด stack มั้งแล้วก็มันก็จะ heal ให้นะคะ ซึ่งมันจะมีแบบอ่าติดเงื่อนไขตรงนี้เนาะอาจจะไม่ได้ heal เต็มสูบหรือ damage ก็อ่ะก็แรงนะคะ เป็น damage หมู่ที่ค่อนข้างแรง แต่อาจจะไม่ได้แรงเทียบเท่ากับอ่าตัวของโกชีตเจเลยรู้สึกว่าตัวของเขานะคะ แอบใช้ยากนิดนึง อาจจะต้องนำมาใช้นะคะ ในบางส่วนที่มันอาจจะแบบเฉพาะเจาะจงหน่อยหรือแบบว่าอ่ารู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ damage จ๋าๆขนาดนั้น แต่เราต้องการตัวที่แบบพอมี damage แล้วก็พอ heal ได้ด้วยอ่ะตรงนี้อาจจะต้องใช้เป็นในส่วนของเซริลี่นะคะ เข้ามาช่วยนั่นเอง เพราะว่าบางคนลองเอาไป test ดูนะ บางทีอ่ะมันไม่ heal นะคะ เพราะมันจะมีเงื่อนไข stack ของเขาเนาะนะคะ เวลาติดน่าจะติด debuff นะถึงมันจะโดนนะคะ เพราะว่าเคยเอาไปลองบอสมังกร ถ้ามันติด stun อ่ะน้องก็จะมีนับ stack ตึกตึกตึกอ่ะ stack ให้ตรงนี้นะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆมาแชร์ก็ได้เนาะสำหรับใครที่ใช้เซลินลี่แล้วรู้สึกว่าเก่งกาจมากๆเลย ท็อปปิ้งนะคะมีทั้งหมดอ่ะทั้ง cool time นะคะ cool time ล้วน off ลองลดความเสียหายหรือว่าเป็นลดความเสียหายล้วนตรงนี้นะคะ ให้ลองปรับกันใช้ดูได้เลย ต่อมาค่ะปู่เพียวนะคะ เป็นตัว heal หนึ่งที่ดีมากๆเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีการลด debuff ซึ่งพอมันไม่มีการลด debuff ปุ๊บนะคะ อาจจะใช้เป็นพาเฟ่มากกว่า เพราะว่า heal อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ที่เราจะใช้ปู่เพียวนะคะ ด่านที่สำคัญมากๆเลยคือ เวลาเราโดนบาดเจ็บค่ะ ตัวของปู่เพียวนะคะ เวลา heal มาปุ๊บเนี่ยมันรักษาตรงที่บาดเจ็บได้ด้วยทุกคน ซึ่งมันไม่ได้รักษาทั้งหมด แต่มันจะลดบางส่วนที่บาดเจ็บไปนะคะทำให้เลือดของเราเนี่ยนะคะ มันจะเต็มหลอดมากยิ่งขึ้นเนาะจากที่โดนบาดเจ็บนะคะ หรือติดบาดเจ็บพวก debuff ต่างๆ จากพวกด่านมืดนะคะ ทุกคนปู่เพียว cool time ลด off ลองลดความเสียหายเท่านั้นเลยจ้านะคะ ก็พยายามหาบิสกิตนะคะที่เป็นแบบเอ่อ cool time ให้เนาะหลายๆตัวนะคะ เน้น cool time ด้วยก็จะดีมากๆแบบพวกบิสกิตนะคะ แล้วก็ค่อยไปลองอ่า off อื่นเพิ่มเติม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าบิสกิตกับท็อปปิ้งมันนับรวมกันนะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เช่นทำบิสกิตมา cool time สี่ท็อปปิ้งนะคะทำ cool time มา สิบสอง บวกรวมกันเป็น สิบหก ตรงนี้มันจะนับประมาณนี้นะคะอ่าให้ลองไปสังเกตดูเนาะตรงนี้มันจะมีดูได้ที่ค่า stat พลังมันจะเป็นเหมือนเครื่องหมาย I นะคะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแล้วเนาะเป็นตัว I นะคะที่เป็นเครื่องหมายเราสามารถดูได้นะว่าตัวนี้เนี่ย stack เท่าไหร่บ้างนะคะข้างใน จอมโจรคุณธรรมค่ะ เป็นตัวหนึ่งที่เซฟว้าวมากๆเลย เพราะว่าอ่ะว้าวแรกจากการลงบอสกิล damage พุ่งพุ่งพุ่งนะคะ อ่ะ เอามาลงในส่วนของอ่าบิสยีสเฮ้ย มันเสริม damage ให้ด้วยทุกคน เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยนะคะทำให้ damage ธาตุแรงขึ้น ซึ่งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ เซฟจำตัวเลขว่าเป็น ห้าสิบหกสิบ นั่นแหละทุกคน ซึ่งมันแรงมากๆนะคะ แล้วก็ทำ damage ได้ภายในตัวด้วยประมาณหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถนะคะนำเขาเนี่ยไปเล่นได้นะคะอ่ะเล่นทำ damage ไปก่อนปุ๊บตัวอื่นทำ damage ตามปึ้งแรงมากแรงโคตรๆเลยบางทีนะคะ ใช้คู่กับกัปตันคาเวียนะตอนที่เซฟใช้ลงบิสกิอ่าไม่ใช่บิสกิตบิสยีสนะคะ แล้ว damage ทำปึ้งหายยกแผงเลยนะคะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับตอนที่เข้ามานะคะ ก็ใส่เป็นลดความเสียหายล้วนก็ได้ทุกคนหรือเป็น cool time ล้วนก็ได้นะคะ มีแค่ตัวก็ได้หนึ่งตัวแบบหนึ่งตัวถ้วนหรือหนึ่งดาวถ้วนก็เล่นได้แล้วทุกคนนะคะ อาศัยแค่ up level นะคะ แล้วก็ตัวของท็อปปิ้งนะคะบิสกิตที่มาช่วยเสริมเขานั่นเอง ต่อมานะคะอ่ามอสเซลล่านะคะเซฟรู้สึกว่าใช้ในของบิสยีสนะคะ เยอะกับด่านมืดค่อนข้างเยอะเพราะว่าเอาไว้คอยผลักมอนนะคะผลักมอนออกไปนะคะ ตรงนั้นเนี่ยทำให้มอนมันติด slow หรือเดินช้าด้วยเนาะทุกคนเซฟเลยรู้สึกว่าโอเคตัวนี้สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีนะคะ เวลาพวกด่านยากๆเนาะผลักมอนไปนะคะ ช่วยตรงนี้ได้ดีมากเลย ต่อมาค่ะบาชีสเค้กนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เซฟรู้สึกว่าใช้ได้ดีนะคะ เกินที่คาดไว้เวลาเจอพวกด่านบอส มันสามารถเพิ่ม cri ให้กับตัวอื่นได้นะคะ หรือเพิ่ม damage ธาตุดินให้ได้ถ้าเกิดเราใช้คู่กับโกชีสแต่อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือมันเหมือนจะรับ damage แทนเพื่อนๆด้วยนะคะ หรือดูดซับ damage นี่แหละประมาณ ห้าสิบ หรือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เซฟอะจะค่อนข้างชอบลืมตัวเลขแต่เซฟรู้ว่าเอ้ยคุณสมบัติตัวเนี้ยมันดียังไง แล้วมันเหมาะกับการใช้งานยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเซฟเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยเอามาใช้จะดีมากๆ แล้วก็ไปลองใช้ในส่วนของ Beast Yeast อ่าด่าน สามสิบ เซฟลงไกด์ให้ทุกคนดูแล้ว คือมันดีมากๆ แล้วก็การที่อ่าเซฟเคยลองเอาตัวนี้ออกแล้วใส่ตัวอื่นก็ไม่ work ใส่เป็นปู่เพียว เอ้ยไม่ใช่ปู่เพียว ป้าโฮลี่ที่มันดูดซับ damage มันก็ช้าทุกคน มันไม่ค่อยทันใจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคบาชีสเค้กดีนะคะ ใช้ตรงนี้ได้ดีมากๆ หรือจะใช้นะคะ ยืนคู่กับเฟตตูชิเน่ได้นะ เพราะมันเป็นธาตุดินเหมือนกัน buff ธาตุดินให้กับโกชิอีกทีหนึ่งด้วยนะคะอ่าต่อมาค่ะ ตาแตงนะคะ ตาแตงเนี่ยนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เป็น damage ธาตุไฟทำ damage หมู่ได้ดี แต่ไม่ได้ดีมากขนาดเท่าแคมบูเร่หรือตัวของโกชิตนะคะ ดีในระดับของน้อง ซึ่งมันสามารถอาติด stun นิดๆหน่อยๆนะคะ หรือติดอ่ะเขาเรียกไงเหมือนแหไม่ใช่แหเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะเหมือนติดตรึงอ่ะนะคะติดตรึงที่เป็นแบบกับเหมือนร่างแหแหละนะคะคล้ายๆกันนะคะติดตรึงด้วยเนาะทำให้เอ่อมอนนะคะมันแบบเอ่อเคลียร์ได้แล้วก็รู้สึกว่าระยะ cool time ค่อนข้างไวนะคะอ่ะลืมบอกไปบาชีสเค้กนะคะใช้เป็นลดความเสียหายล้วนค่ะทุกคนนี่นะคะทั้งหมดทั้งสองอันเลยบอกเลยว่าแค่สองอันเนี่ยก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเซฟจะเน้นสอง สองแถวนี้เยอะซะส่วนใหญ่นะคะส่วนอีกแถวที่เหลือเนี่ยอาจจะทำ tier list ออกมานะคะและมีอธิบายคร่าวๆว่าตัวไหนเนี่ยใช้ยังไงบ้างนะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปดู tier S กันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับ tier S นะคะถึงแม้ว่ามันจะซอยย่อยให้เรานะคะเห็นกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะก็จะบอกทุกๆคนนะคะนี่ค่ะอ่าสาม Legendary นะคะก็คือสามารถช่วยลงด่านได้ดีแล้วก็ตัวของแสงจันทร์ที่จริงมันค่อนข้างดีเลยนะทุกคนแต่ว่านะคะเนื่องจากว่าบางทีเราไม่ได้ใช้บ่อยอาจจะจะไม่ค่อยได้หยิบมาแล้วก็ตัวอื่นมันมี Yamstone ซึ่งพอมี Yamstone ปุ๊บมันมีเอฟเฟกต์พิเศษนะคะกว่าตัวของแสงจันทร์อ่ะเซฟก็เลยอ่ะจับมาอยู่ tier เดียวกันนะคะตัวของซอเมใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่ว่ามันใช้บางด่านนะคะช่วยได้ดีในบางด่านเช่นเราอยากให้บอสเนี่ย ตีเราช้าลงโอเคใช้ซอเบได้นะคะตรงนี้มันจะวน skill มาค่อนข้างโอเคเลยนะคะตัวของลูกพรุนค่ะที่จริงมันควรอยู่ tier S เนาะหลายๆคนอาจจะเห็นน้องบ่อยนะคะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยอืมใช้ไปแล้วบางทีมันอาจจะต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นช่วยด้วยเพิ่มเติมนะคะถ้าน้องแบบเดี่ยวๆเนี่ยบางทีน้องก็อาจจะรอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะสำหรับตัวของน้องลูกคุณนั่นเองนะคะแต่ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีในหน้าที่ของน้องเลยค่ะ กัปตันคาเวียค่ะเน้นทีมนะคะที่อาจจะต้องแบบว่ากรุ๊ปแบบ damage one shot เลยเพราะว่าถ้าเกิดยืนยื้อนะคะเขาตายแน่นอนสำหรับกัปตันคาเวียเราจะใส่เป็นโจมตีล้วนเลยเพราะฉะนั้นแล้ว damage จะแบบเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว มีติด ไอ ดี ไว้จะดีมากๆหรือบางด่านที่เน้น damage ไม่ได้เน้นระยะเวลาหรือไม่ได้เน้นการยืนยื้อขนาดนั้นกัปตันคาเวียถือว่าตอบโจทย์นะคะเพื่อจะเคลียร์แบบทีละ wave ไวๆไวๆนะคะตรงนี้ดีมากๆและฟินองเซียค่ะฟินองเซียเนี่ยสามารถ buff ให้กับแคมเร่ได้ดีมากๆเราสามารถเอาไปใช้ในบางด่านได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ใช้บ่อยด้วยเซฟรู้สึกว่าโอเคปั้นไว้จะดีมากๆเพราะว่าอารีนาก็ใช้ได้ลงด่านก็ใช้ได้ดีผู้พิทักษ์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะและน้องอาลิลลี่แห่งขุนเขานะคะน้องเนี่ยแอบจะใช้ยากนิดนึงนะคะแต่รู้สึกว่าเออมันสามารถใช้ได้ในบางสถานการณ์ที่อ่าเหมือนโดน debuff หรือโดนต่างๆเนี่ยแหละแล้วน้องฮิวค่อนข้างแรงในบางจุดที่โดนจริงๆแต่ถ้าเหมือนเราไม่ค่อยโดนอะไรอ่ะเราจะฮิวเบามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวน้องเนี่ยจะใช้บางด่านบางเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็คือลองไปเล่นกันเยอะๆนะคะวันนี้ติดพูดคำว่าเพราะฉะนั้นเยอะมากๆเลยเนาะเออนะคะต้องขออภัยด้วยนะที่แบบพูดซ้ำเยอะนะคะเอาล่ะนะคะยังไงก็ลองไปเล่นดูได้ค่ะท็อปปิ้งนะคะก็คือเช่นพวกด่านมิสยีทเนี่ยลองดูกันได้เลยนะคะเซฟมีไกด์ท็อปปิ้งไว้ให้แล้วสำหรับตัวของน้องนะคะก็ลองไปดูกันได้เลยค่ะต่อมา tier A B C นะคะแล้วก็ไม่ค่อยใช้งานเดี๋ยวจะมาลองจัดให้ทุกคนดูกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น tier ที่เซฟจัดเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ในแต่ละอันน้องก็สำคัญในแต่ละแบบกันนะคะ ข้างล่างบางทีเซฟเอามาเกินนะทุกคนอ๋อเทนี้ค่ะ ส่วนเทลกับตัวของโซนิกเซฟยังไม่เคยใช้ลงด่านสักเท่าไหร่ก็เลยจัดไม่ค่อยถูกนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ tier list ในครั้งนี้เซฟอยากให้ทุกคนเนี่ยมีของ เอส เอส บวกกัน เกือบทุกตัวได้จะดีมากๆเริ่มจาก Epic ก่อนเลยนะคะ ระดับ Epic ก่อนเลย แล้วก็ตัวของ Ancient นะคะเอ่อ Legendary Ancient นะคะ หรือเป็นพวกแบบเอ่อ Super Epic เนี่ยค่อยๆมีก็ได้นะคะ แต่บอกเลยว่าเฟสตัวที่นี่ดีจริงทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวของ Special เนาะที่เลือกระหว่าง Snapdragon กับตัวของเยติเนี่ยให้เลือกว่าเราใช้เราขาดตัวไหนดีกว่านะ ขาดตัวฮิวอ่าโอเค Snapdragon อาจจะตอบโจทย์ หรืออยากได้ตัวกึ่งกึ่งแท้งสักหน่อย แล้วก็ฮิวได้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นน้องเยติไปนะคะอ่าประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ tier list ในครั้งนี้เนาะเพื่อนๆนะคะ สามารถจัด tier list แล้วลองมาดีอ่า defend หรือแบบว่ามาแชร์แชร์กันได้นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเซฟจัด tier list สำหรับ patch นี้นั่นเอง patch หน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมารอดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย